ดูท่านอนดิ หืม จากตัวใหญ่ๆหรือตัวแค่นี้เหรอ ฮะ ให้ถ่ายน้องหน่อยได้ไหม ดูน้องดิน้องตัวเล็กนิดเดียว โอ้ย นี่ครับ โอ้ย จะเอ๋ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ยแขนกับขามัดรวมกันไปแล้วลูก อืม โอ้ย ยังไม่ตื่นเหรอครับ ฮะโอ้ย ยังง่วงอยู่เลย เหรอลูกเหรอ โอ้ย ไงครับพี่ครับอืม ไงครับพี่ครับ ไงครับพี่ครับ ตื่นยังเนี่ยอะตื่นกันหรือยัง จะออกมาข้างนอกกันหรือยังหืมออกมายังคะไอ้กูกูลิซ่าอาจ้าจ๋าจ้าจ๋า จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวค่อยออกมาได้ไหมแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยบ๊อบบี้ นี่ครับโอ้ อะอะทะเลาะกันอีกแล้วนะพอเลย ทำไมลิซ่า นี่ก็อืมเรานี่โกตัก เนาะ